สวัสดีค่ะ มินตัน dingdong นะคะมะเนียว
อ่าโนเกีย dingdong ค่ะมาเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนึกออกแล้ว
นี่ อะไร
อะโนอีคืออีคือได้ไหม
ได้
อ่ะหนึ่งสองสาม อะโนอีคืออีคือ
วันนี้นะคะทุกคนมินตันจะพาพี่โนเกียไปแข่งจีบหนุ่มกัน
อืม สองคนเลยเหรอ
ใช่ เพราะเราจิ้นกันมาเยอะแล้ว
อ๋อ
อืมเดี๋ยวคนเบื่อ
ก็คือเบื่อเบื่อแล้วเหรอ เบื่อแล้วจริงเหรอ เบื่อพี่แล้วใช่ไหม
ไม่ได้เบื่อแค่แบบ
เบื่อแล้วเบื่อเบื่อเบื่อ
อยากรู้ว่าเราสองคนน่ะ ใครจะตรงสเปคหนุ่มๆมากกว่ากัน
โห ไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะ
โอ้จริงปะเนี่ย
อ้าวงั้นก็ต้องมีคนแพ้คนชนะดิ
ใช่ คนแพ้ก็ต้องโดนลงโทษ
อะไรอ่ะ
คนแพ้ต้องโดนจับนม
ฮะ
เป็นเหตุผลที่เชิญพี่โนเกียมาแข่ง
น่ากลัวมากไปดีกว่า
ได้กำไรไม่ว่าแพ้หรือชนะ <laughs> คนแพ้จะโดนแป้งเนี่ยเต็มกำมือเลยนะคะ แล้วก็ละเลงใส่หน้าปุ๊บเต็มหน้าเลยไม่มีขัดขืนนะ
มันมันต้องลองให้ดูว่าโดนอะไรยังไง
<laughs> เดี๋ยวใจเย็น
เอาโนเกียอยากลองเลยเหรอครับ
ใช่อยากอยาก
<laughs> พี่โนเกียอยากหน้าขาว
อยากลองไงว่า
อยากแต่งหน้าใหม่
ไปเถอะไปเถอะไป
ไปเตรียมตัวแข่งกัน
Let's go ตายแน่มินตัน
ผู้เข้าแข่งขันคนแรก มินตัน ดิ๊งด่อง
สัดส่วน สามสิบ ยี่สิบสาม สามสิบสอง
เป็นสาวน้อยที่สวยน่ารักเซ็กซี่พร้อมจะพิชิตใจหนุ่มๆ ผู้เข้าแข่งขันคนที่สอง โนเกีย อโน สัดส่วน สามสิบห้า ยี่สิบสาม สามสิบสอง สวยน้อยกว่าคนเมื่อกี้นิดนึง เรื่องคารมก็คงสู้มินตันไม่ได้ ดูยังไงก็แพ้ ใครอยากติดตามพี่โนเกียก็ไปติดตามที่ช่องทางเหล่านี้ได้เลยนะคะ
ใช่
เอ๊แปลงร่างเป็นเตรียมธีมสงกรานต์เรียบร้อย เย้ วันนี้นะคะเราจะมาทำคอนเทนต์จีบหนุ่มในวันสงกรานต์แข่งกันครับ
ใครเป็นคนแพ้จะโดนลงโทษ
เราเตรียมบทลงโทษไว้เรียบร้อยแล้ว ขอบทลงโทษ คนแพ้จะต้องโดนละเลงแป้งหน้าขาวนะคะ เต็มกำมือเลยบอกเลย โอ้โห หน้านะเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลองลองก่อน เอาอยากขึ้นมา
โอเค พร้อมแล้วเราไปหาหนุ่มๆไม่จีบกันดีกว่าค่ะ ผู้โชคดีคนแรกของเราที่เดินผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราสองคนจะแข่งกันจีบนายนะ แล้วก็ให้นายเลือกว่านายจะแต่งงานกับใคร
โคตรเขิน มาพร้อมใครก่อน
โอเค เดี๋ยวมินตันก่อนก็ได้
อ่ะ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 
<laughs> อ่าสงกรานต์ปีนี้พี่อยากโดนปะแป้งหรืออยากโดนจีบคะหรืออยากโดนจีบคะ
แค่เนี้ยนะ
ใช่ พี่โนพี่โนตามพี่โนแล้ว
มองหน้าสิหันหันหันมาอย่างนี้ คำว่า love คำคำว่า love ตัวแรกที่สะกดอ่ะคือตัวอะไร อืมแล้วตัวสุดท้ายอ่ะ อะ ตัว E เหรอไม่ใช่นะ U ต่างหาก U ต่างหาก U ต่างหาก
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
เขินเอง
แซวเองเขินเองอ่ะ
นายนายระหว่างเราสองคนอ่ะนายจะแต่งงานกับใครสงกรานต์ปีนี้พี่อยากโดนปะแป้งหรืออยากโดนจีบคะ
คำว่า love ตัวแรกที่สะกดอ่ะคือตัวอะไร อืมแล้วตัวสุดท้ายอ่ะ อะ ตัว E เหรอไม่ใช่นะ U ต่างหาก
พี่โนเกียครับพี่โนเกียครับ เรียบร้อย
แล้ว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 คนต่อไปหนูจะไปจีบได้ไหมเนี่ย
รู้สึกผิดเลยอ่ะ
โอเคผู้โชคดีคนที่สองนะคะพวกเราสองคนจะรุมจีบนายแล้วให้นายเลือกว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ
โอเคนะ
โอเคแต่เราอาจจะเสียเปรียบนิดหน่อยนะ
ใครก่อน
นาย
ก็หน่อยนึงนะ
นายนายไม่ได้มองคนที่หน้าตาใช่ไหมล่ะ
ก็หน่อยนะ
ไม่ครับ
เออ
ไม่นะโอเค
ใครก่อนใครก่อนอะรอบนี้พี่ก่อนเนาะ
อ่ะพี่โนก่อน
เธอเห็นนั่นไหม แสงแดดไง แสงแดดที่มันแยงตาแต่ไม่เท่าเธอที่มองมาแล้วมันแยงใจ โขนแทนเลยอ่ะ อ่ะต่อ
มันเริ่มแห้งกร้านแล้วอ่ะ หน้าขาดน้ำอ่ะเธอสงกรานต์ปีนี้เธอเที่ยวสงกรานต์เล่นสงกรานต์ที่ไหนอ่ะ
ที่อำนาจเจริญครับ
เอ้ยอย่าลืมขันนะ
ทำไมอ่ะ
ขันมากอะขันมากอะชอบก็ให้แม่มาขออย่ารอให้มันนานแรง น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อย่าแกล้งให้น้องรอนาน
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนะ
มันได้ว่ะมันได้เออสรุปแล้วอ่ะนายจะเลือกใครระหว่างโนกับมินตันเลือกใครคะ
พี่โนครับพี่โนครับ
พี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนะ อุ้ยหมดอ่ะโทษทีนะ
สวยอยู่พี่
ถ้าไม่เลือกก็จะร้องด้วยทำไมอ่ะ
เอ้า
เอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่คือผู้โชคดีคนที่สามของเรานะคะ เดี๋ยวเราสองคนจะเล่นมุกแข่งกันจีบนาย แล้วก็ให้นายเลือกว่านายจะแต่งงานกับใคร ระหว่างเรากับพี่โนเกีย
พี่โนเกียครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องเล่นมุกแข่งเหรอ
ไม่ต้องครับผมดูคนที่หน้าตา ดูคนที่หน้าตา
โอ้ย ติดตามเราใช่ไหม ไม่ต้องถ่ายคู่กับเรานะ ไปถ่ายกับพี่โนเกีย
เช็ดมือเห็นไหมเขาเช็ดมือให้กัน เฮ้ยมือเลอะหมดเลยอ่ะ เช็ดหน้าไหมเช็ดหน้า
โอ้เช็ดมือน้องเขาเลย
ขอบคุณครับ อุ้ยไม่ปล่อยได้ไหมอ่ะ
น้องบอกเอ้า มาเพิ่มอีก
เลอะเพิ่มอีก
บ๊ายบา
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอโทษด้วยนะที่ทำให้เสียเวลา สนุกจังเลย
สนุกเหรอ
สนุก ไปหาคนจีบเพิ่มดีกว่า
โอ้ก็หนูจีบผู้ชายในชีวิตจริงไม่เก่งอ่ะ
อ้าวแล้วจีบที่ไหนเก่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวจีบในเกม จีบในเกมเก่ง บอกเลยจีบในเกมเนี่ยไม่รอดหนูสักราย ไปแข่งจีบหนุ่มสงกรานต์ในเกมเปล่า รอบนี้นี่ถ้าแพ้เอาขันครอบหัวเลยนะ
ไม่กลัวหรอ
รับคำท้า
รับ
โอเค เดี๋ยวพวกเราสองคนจะแข่งกันเล่น Free Fire จีบหนุ่มในเกมนะคะ จะดูกันที่หน้า เราก็ไม่แพ้ หรือจะดูกันที่ เราก็ไม่แพ้
เอาลองดูเอาเอาที่สบายใจเนาะ แข่ง Free Fire สงกรานต์โอเค
มาขอท้าดวลรอบสอง ปกติไม่ค่อยเที่ยวสงกรานต์ไงไม่ค่อยเที่ยว
อ่าฮะแล้วไงต่อ
เล่นเกมอยู่แต่บ้านทุกวัน
อืม
ก็เลยจีบหนุ่มในชีวิตจริงไม่เก่งไง
อ่า
โอ้โห ผมขอท้า ท้าพี่โนเกียรอบสอง
อ่ะ เออโอเคสู้เนาะ
สู้รอบสองเนี่ย นี่ทุกคนบทลงโทษ นี่เดี๋ยวเทรวมกันเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวโกยมาใส่ด้วยตอนนี้ไม่อยากมือเลอะจะแบบโพะใส่หัวเลยฮะ
น่ากลัวจังอ่ะทีนี้อะนะพี่ไม่ได้ขาวแค่หน้าหรอกนี่ขาวยันซอกนมล่องตูดแล้ว
เอ๊ะ
มา อยากเห็นคนแพ้เต็มทีละ <coughs> จะ skill จีบหนุ่มก่อนฮ่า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 
โอ้มีซ้อมเสียงด้วย
เวลาแป๊บนึงครับ ขอซ้อมก่อนครับ
ผู้ชาย
เวลาโดนยิงมินตันทำเสียงไง
เออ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 
เวลาโนเกียโนเกียโดนยิง
อ๋อ อ๋ออย่ายิงสิคะอ๋อตัวเองช่วยชุบเขาหน่อยสิตัวเองตัวเองตรงนั้นนะช่วยชุบพออันนี้แค่ซ้อมนะ
มึงแพ้แล้วไอ้มินตัน
อะไรมาเออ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 ผู้ชายดีพอดี
เอา เฮ้ยผมผมไม่งัด skill ออกมาตอนนี้ไง
อ่า
ผมแบบเดี๋ยวคู่ต่อสู้รู้
ได้ดิครับ
อ๋อยังไม่เผยไตเอามา
ใช
ได้ดิครับมาไหนอะเราจะมาเล่นเกมแล้วเราจะมาจีบใครในสงกรานต์อะไรไหนอยู่ไหนวะ
งั้นเริ่มเล่ย
เฮ้ย
ฮัลโหลผู้ชายอยู่ไหนเนี่ย่
ไม คือในเกมอ่ะตอนนี้สงกรานต์ใช่ป่ะหน้านี้สงกรานต์เพราะฉะนั้นเราจะหนีร้อนมาเล่นกิจกรรมสุดมันกับ
เออ
เก้า เมษาสงกรานต์ Free Fire มันใหญ่สาดแจกใหญ่จัดหนักจัดเต็มแบบสุดๆเลยทุกคน
อ๋อ แจกด้วยเหรอ
ใช่
เวอร์มาก
ก็คือเล่นครบ ห้า วันนะคะ
อืม
จะได้รับคาตานะน้ำเทศาสตร์กิจกรรมมีวันที่
อืม
เก้า ถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ <laughs> ก็คือเขาแจกคาตานะครั้งแรกใน Free Fire นะคะทุกคนก็เป็นคาตานะใหม่นะคะ
อืม
พร้อมเอฟเฟกต์น้ำชิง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 อย่างเงี้ย
ก็คือแจกอาวุธให้เราไปฟันชาวบ้านใช่ไหม่
ใช ก็คือทุกคนเข้ามาเล่น Free Fire ตอนไหนก็ได้ ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบหก เมษายนครบห้า
อืม
วันรับไปเลยคาตานะใหม่
อ่า
ซึ่งไอคาตานะเนี่ยปกติเขาต้องเปิดกาชากันด้วยนะ
ใช่ นี่คือเขาถึงบอกว่าแจกครั้งแรกไง
หมดเป็นพันปกติ
อ๋อ อ๋อคือปกติเราต้องเอาตังค์ไปใส่ในเกมแล้วเปิดกาชาถึงจะได้มาใช่ไหมแล้วต้องลุ้นใช่ไหมว่าจะได้หรือเป่ล่าแต่อันนี้คือเขาแจกเลยเหรอ
ใช่ ใช ใช่ ใช่ แจกเลยครั้งแรก
ป๊า ดแต่หนูต้องได้แล้วงานเนี้ย
แล้วก็อีกอีกอันนึง อันเนี้ยเหมาะกับพวกเราสองคน เพราะว่ามันแบบ
คืออะไร
มัน up size อะชุด
เฮ้ยเขามีนมปลอมในเกมเหรอมึง
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ เป็นชุดแฟชั่นผู้หญิง up size
อ๋อนึกว่าแถมซิลิโคนให้ไปใส่ที่คลินิก
โอ้ยใส่แล้วเป็นคนใหม่ค่ะใส่แล้วเป็นคนใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม
อ่า ก็คือมันจะอย่างนี้เลยใช่ปะบึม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 อย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ ใช่
มาอยู่รายการอะไรวะเนี่ย
<laughs> ชุดแฟชั่นผู้หญิง up size ถ้าใครอยากได้นะคะ ทุกคนก็คือไปเล่นกิจกรรมของเขาเป็นภารกิจรายวันนะคะ สะสมโทเค็นไปแลกเป็นชุดค่ะ นอกจากชุดแฟชั่นเนี่ย คือเราสามารถเอาโทเค็นไปแลก skin ปืนอื่น หรือว่า item อื่นๆได้ด้วยนะคะ
ก็คือแจกเยอะ
ใช่ แจกเยอะกิจกรรมสงกรานต์ไปเล่นอย่าพลาด
อ่า
โอเคมา จัดเลย คุณเตรียมตัวโดนเลยนะ โพกโพกแบบหัวขาวกลับบ้านเลยนะ
ขนาดนั้นเชียวอ่าไม่ต้องพูดเยอะเนาะฝั่งเราไม่ต้องพูดเยอะเนาะไปจีบกัน
ไอ ดี พี่โนเกียถ้าชื่อแปลกๆ คือยืม ไอ ดี ทีมงานมาเล่นนะคะ มา มาทุกคนเดี๋ยวเราเราเข้าเกมไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรอ่ะ
ได้ได้ยินเสียงเราหรือเปล่าอ่ะ
ได้ยินครับได้ยิน
อืม
ชื่อชื่อบาสเหรอคะ
ใช่ครับชื่อบาสครับ
อ๋อ อยากเดาะบาสเลยอ่ะ
อุ้ย พี่พี่เล่นผมเลยเหรอเนี่ย
ดอกบาสไม่ได้ปะ
ใช้มือไงเคาะเคาะเคาะ
อืมเดี๋ยวลูกมันแตกเนาะ
ปกติโนเกียใช้อะไรดอกบาสครับ
ปกติไม่ต้องดอกบาสค่ะมีบาสอยู่แล้วสองลูกค่ะ
โอเค บาสบาสนำเลยนะ
ตัวเองรอเขาด้วย
มามา ตามตามผมมาก็ได้นะครับ
ตัวเอง ตัวเองทำไมถอดเสื้อไม่ร้อนหรอ ตัวเอง
ไม่ไม่ค่อยร้อนนะครับพอดีตอนนี้
หน้าร้อนใช่ปะ เราเข้าใจ
ใช่ครับหน้าร้อน
หรือน่ารักอะ
เฮ้ยเราเรากระโดดไม่ได้มาอุ้มเราหน่อย
ไหนครับอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
โอ้ยขึ้นมาได้แล้วช้าเกิน
ตรงนี้เหรอครับ
<laughs> ไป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 
เอ้ยหน้าร้อนไม่เท่าไหร่นะแต่น่ารักมากกว่า เคยเคยเล่น Free Fire แล้วโดนสาวรุมจีบไหมคะสาวน่ารักด้วย
โอ้ไม่ไม่เคยครับผมเล่นแต่กับเพื่อนๆนะครับ
นี่เน้นเตาะหนุ่มนะไม่เน้นไม่เน้นเก็บอาวุธแล้ว
เดี๋ยวพวกเราจะแข่งกันจีบบาสนะแล้วเดี๋ยวบาสเลือกนะว่าจะใครใครใครจะชนะ
โทษนะคะนี่เกมนี่มันยิงกันเองได้ไหมคะ
ใจเย็นพี่น้อง
ยิงยิงไม่ได้ครับ
ยิงไม่ได้เห็นไหมเขาบอกยิงไม่
อ๋อ
โนเกีย
ได้
จบเกมแล้วบาสอยากแต่งงานกับใครอะระหว่างโนเกียกับมินตัน เลือกได้ไหม
โอ้โหเลือกยากนะครับผมเดี๋ยวขอศึกษานิสัยทั้งสองคนดูก่อนนะครับ
โอ้ยอย่าเรียกว่านิสัยเลยสันดานดีกว่า
ว่าเขาจะ
ใจเย็น
โอ้โห
<laughs> บาสอยู่ไหนอะแอบไปพอดรักกันสองคนอีกแล้ว
บาส บาสอยู่นี่แบกด้วยนะบาส
ได้ครับ
แบกด้วยนะคะอ้อย
ตัวหนัก
เดี๋ยวแบก
อ้อยอ้อยมินตัน
เขาไม่แบกหรอกบาสแบกโนดีกว่าตัวตัวไม่หนักมากตัวพอดีพอดี
ตัวตัวไม่หนักหนักที่อะไรอะ
หนักนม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  ใส่มาเยอะ แรงกว่ารถเครื่องสามร้อยซีซีจะบอกให้ สามร้อยซีซีนี่ยังแพ้นะ บาสชอบไหมชอบแอร์แบ็กคู่หน้าไหมคะ
โอ้โห
ชอบไหมคะปกติชอบปะ
ถามว่าชอบไหมก็ก็ชอบนะครับ
นี่อุ้ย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 เจอคนเจอคนอ้าอ้าบาส Help me
บาสปกป้องเขาดิ
บาสปกป้องเขาด้วย
จะดาวแล้วครับจะดาวแล้วครับดาวแล้วครับดาวแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยขอบคุณมาก
ตายแล้วครับผม
โหมันขับรถมาเกือบโดนชนเลยอะ
เบะปากจนปากจะคว่ำแล้วดินี่คือเรามีหน้าที่อะไรวะตอนนี้
ขอบคุณมากนะคะ
<laughs> วนไปแล้วก็วนมา
หน้าที่ตามหาหัวใจปะครับ
นี
อุ้ยหัว่ใจบาสไงคะ
เออ
บาสพอจะมีหัวใจว่างให้โนไหมคะ
ว่างทั้งสี่ห้องเลยครับผม
อุ้ย <coughs> คลิปลุกลุกคลิปลุก เออใครยิงวะ
เอ้า พี่โน
โดนโดนยิงเป็นไข่ไปละ
เอา ยังไม่ได้ปกป้องเลยครับ
ไม่เป็นไรบาสปกป้องแค่มินตันก็พอ
บาสบาสมาชุบหน่อย
อืมโอ้ยังเหลืออีกคนให้ปกป้องนี่นะ
บาสมาชุบหน่อยบา
มีรถมาครับมีรถมา
สมาชุบหน่อยมาเร็ว เจ็บแขนจังเลยอ่ะ
อุ้ยมีรถมา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยคนคนคน เดี๋ยวผมช่วยแบกครับ มาดิครับ มันจะล่วงแล้วครับผมเออผมก็ล่วงอ้าบาสบาส บาสชุบแต่ บาสสู้ๆบาสหนีไปบาสหนีไป วิบาสมีเงินเจ็ดร้อยอ่ะต้องเลือกแล้วแหละว่าจะชุบใคร สี่ร้อยมันชุบได้คนเดียว
ชุบได้คนเดียว ผมต้องเลือกสินะ
ใช่
บาส <coughs> บาสเราอ้อนเก่งนะชอบคนขี้อ้อนเปล่า
โอ้โหชอบมากเลยครับ
เออ
ฮะ
มันร้องมันร้องร้องตาม
น้องโนเกียเวลาโดนหมอกร้องยังไง
อ๋อ
เออเออ เออ
พี่โนวิ่งวิ่งชุบชุบเสร็จแล้ว
เอา เขาวิ่งไปไหนวะเนี่ยอ๋อวิ่งออกนอกหมอกใช่ไหม
วิ่งวิ่งออกใช่ใช่วิ่งเข้าวิ่งเข้า พี่โนวิ่งวิ่ง
อ๋อ
พี่โนครับพี่โนวิ่งฉีกขวามาแล้วครับพี่โนวิ่งวิ่งเฉียงทาง
มานะ
ฉีกฉีก
ขวามาครับ
ฉีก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 
มันจะมีคนดักทางซ้ายพี่อะ
เดี๋ยวมินตันตามบาสไปดีกว่าพี่โนตามมานะ
ได้ สรุปกูตายค่ะ มึงเป็นพ่อรักกันสองคนเลยค่ะ
ปกติบาสเล่นเกมเวลาไหนอ่ะ
ก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับ
อืมเราก็ชอบเล่นเกมดึกๆเหมือนกันนะ
มาเล่นด้วยกันบ่อยๆนะครับ
ได้ค่ะ
มาที่เขาเล่นแรงจังเลยครับ
อ่ะอ่ะอ่ะได้ยินเสียงรถอะ
อ้าว พี่โนล่วงอ่ะ
บาสพอจะว่างสักหนึ่งสักสองสักสามนาทีปะบาสช่วยหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยช่วยอะไรครับ
ช่วยปั๊มหัวใจค่ะหัวใจพี่อ่อนแอมากเลยตอนนี้ อ้าวไปไหนแล้วอะตายแล้วเหรอ
อืม ไปตรงไหนต่ออ่ะบาส
มันมาในใจผมก็ได้นะครับตอนเนี้ยว่างอยู่นะ
ปาดตัวเองก็ได้
ใจเย็น อุ้ยคนคนคนบาสคน
บาสไม่ต้องห่วงเราจะอยู่ข้างๆบาสเอง
อยู่อยู่ข้างบ้านใหญ่ครับข้างบ้านใหญ่
บาสบาสไม่ต้องสนใจอย่างอื่นนะมีเราแค่สองคนก็พอ
โอ้
อืมคนเหรอ
ใกล้ครับใจคนเยอะมากถอยถอยถอยครับถอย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 
โอ้ ถอยเหรอว้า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 มันเห็นข่อยแล้วมันเห็นข่อยแล้วนี่เด้อเล่นเล่น เล่นบอกเล่นบอก
ลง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 มาบ้านบ้านไม้ครับ
บาสคะจริงๆเราก็เรียนรู้นิสัยกันมาเยอะแล้วนะคะ บาสบาสอยากจะแต่งงานกับใครคะระหว่างเราสองคน
นี่ก็ยิงจังเลย
บาสจะแต่งงานกับใคร เรา
เอามินตันละกันครับ
อ๋อ บาสอ้าวบาสตายเลย
เอาแต่งงาน
บาสตายเลยเหรอ
นี่ไงเป็นลางแต่งงานปุ๊บตายเลย
มาพี่โนเตรียมตัวทำใจไว้นะเนี่ยแหละแก้แค้นสามสิบปีก็ยังไม่สาย <laughs> พี่โนบอกว่าอะไรนะจะให้แบบขาวยันล่องอกล่องตูด
ขาวยันล่องต
เอูอ
ด
ทุกคนรู้ไหมว่าอะไรนมใหญ่กว่าพี่โนเกีย
อะไรเหรอคะ
ก็โนเกียชุบแป้งทอดไง แกล้งฉันนักใช่ไหมขาวยังล่องนมล่องดากไปเลยขวดทั้งตัวนี่เลย ว้า สนุกไหมพี่โน
สนุกมาก
ถ้าถ้าอยากสนุกกว่านี้ก็มาเล่น Free Fire กับน้องได้นะ
เล่นเมื่อไหร่
หนูไลฟ์ Free Fire ที่ TikTok ทุกวันเลย
อ๋อ
สามทุ่มมาเล่นกันนะ
ได้ จะเล่นนะ
ใน TikTok ก็มีกิจกรรม Free Fire ให้เล่นนะคะ แฮชแท็กสงกรานต์ Free Fire Challenge ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท สอง กิจกรรม Challenge ตอบโจทย์ทั้งสาย lip sync และสายเต้นค่ะ Challenge ที่ หนึ่ง ปะทะอาไทย ใช้แผ่นเสียงจากหนังสั้นสงกรานต์ Free Fire มันใหญ่สาดทำคลิป lip sync ฉากอาไทยซื้อปืน ใครทำได้สร้างสรรค์ถูกใจทีมงานที่สุด รับรางวัลไปเลย Challenge ที่ สอง Free Fire สายย่อ ชวนสายเต้นมาออกสเต็ปแดนซ์กับเพลงใหม่สายตื้อต้อนรับสงกรานต์ ใครเต้นมันถูกใจทีมงานก็รับรางวัลไปเลยเหมือนกันค่ะ และ Free Fire พร้อมปล่อยเพลงใหม่สงกรานต์ Free Fire มันใหญ่สาด มีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ทั่วฟ้าเมืองไทยอยู่ใน เอ็ม วี ด้วยนะคะ สามารถไปดูได้ทุกช่องทางของ Garena Free Fire Thailand ได้เลยนะ
กอดกันนะ พี่ต้องการความรักมากเลย โอ้ โอ้ น้องรัก น้องรัก อ๋อ แล้วอุ้ยผมผมเลอะอะไรอ่ะ
ผม
หน้า
พี่โนปะแป้งไงสงกรานต์
เฮ้ยใส่หมวกมันเนี่ยหมวกสวยนะเนี่ยเออ
สรุปใครโดนวะเนี่ย อาบน้ำคู่กันปะ
ไป
ไปไปอาบน้ำคู่กันปะปะปะ
มีอ่างใช่ปะ
มีมี
มีที่ซาวน่าด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ไป
แก้ผ้า
อืมไปทุกคนโอเคทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครอยากเห็นพี่โนอะโน
อ๋อเดี๋ยวเลิกขนาดนี้ฝากช่องด้วย
อีก อ่ะ
อันโนอันโนค่ะ ฝากไป subscribe กดไลค์
อ่ะขึ้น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 
กดแชร์ กดทุกอย่างให้ด้วยนะคะ
กิ้ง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 
ลงทุนขนาดนี้ดูสภาพ
ขอบคุณครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ มาเนี่ย
ใจ
มาเนี่ย
ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กพี่หนูก็เป็นได้ เธอรักใครชอบใคร หนูให้ใจไปเลยเต็ม